สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่น้องๆเพื่อนๆชาว ยูทูบ นะครับ เมื่อนี้ก็อยู่กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมทีมงานของปอเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าเสียปลิกดั้มซิ่งนะครับทีมงานทาง บ้านเมืองไพรตำบลเมืองไพรอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ อยู่กับอาจารย์อนุสรณ์นะครับมื่อนี้เป็นผู้นำทีมนะครับ งานลอกให้หน้านะครับลานลอกบางๆพี่น้องนี่ ดินก็หายากแล้วเมืองเสียพี่น้องเอ้ย เจ้าของหน้าก็ อยากได้ดินถมทีขยายคอกงัวนะครับ แต่ว่ากันแปลวดินหมองอื่นก็แพงพี่น้อง อ่าเที่ยวละสามร้อยสี่ร้อยพูนแล้วกันแปลวทางอื่นนะครับมันแล่นไกลพี่น้องบ่อดินก็ได้ หาดินยากกันแล้ว เพิ่นก็เลยเอาอยู่หน้าเจ้าของนะครับก็เลยได้ลอกบางๆพี่น้องนี่ นะครับ หาลอกเอาหมองไหนมันโน่นๆเนาะพี่น้อง อยู่กับเจ้าโกเบลโก้นะครับ มักเทียเกียรติหนึ่งพี่น้อง เอทีเคสองร้อยโอ้ยเอทีเคร้อยยี่สิบ <laughs> โอ้ ว้าวเพื่อนว้าวเพื่อน นะ มักเทียร้อยยี่สิบนะครับอยู่ตานี้ อ่ารถขุดในตำนาน รถขุดยอดนิยมนะครับ อ่าที่ได้ใส่กันแบบ แพร่หลายเดี๋ยวนี้พี่น้องสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ประหยัด อ่า แบกน้ำหนักก็บ่เกินนะครับ ดักใส่เจ้า เมกานะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาหินตาลการยางนะครับเป็นผู้สร้างมานี่รอๆพี่น้อง รถของเสียคอบล่านะครับ หรือว่า วาลิตน้อยดั้มซิ่งนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา อยู่ทางบ้านน้องน้องห้างนะครับบ้านน้องห้างพี่น้อง แล่นกันบ่ไกลหรอกครับ ประมาณสองร้อยสามร้อยเมตรพี่น้อง เพิ่นถมทีขยายคอกงัวเพิ่นเนาะครับ รถดำทีมงานแล่นน้ำกันมือนี่สามคันนะครับพี่น้อง รอรอกันเลยทีเดียวสำหรับทีมงาน ปอเจริญทรัพย์นะครับ เด็กก้า หลานกำนันสุดนะครับรอรอ อาจารย์อนุสรณ์เป็นโชเฟอร์เองครับ กำลังลอกนะครับนี่กำลังลอกบางๆพี่น้องลอกลอกบางๆโอ้ แย่กับว่าเปิด แมทกับบ่ใส่อีโมงกับบ่ใส่เลยโชเฟอร์เขา อ่าเราสู่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับอาจารย์อนุสรณ์นะครับ แปดสิบห้าแรงมาพี่น้อง ใส่เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ ซี พี ดี หนึ่งนะครับ อ่าต่อตัวนี้มีเทอร์โบนะครับ Direct Injection Turbo โอ้ เร็วพอสมควรพี่น้อง ปั๊มเชสามวีหกสามนะครับ นี่ น้ำหนักสิบสองตันใบแท็ก ห้าสิบเส้นนะครับ ใส่รูเลอร์รองรับ การกระดกนี่หกลูก ใส่รูเลอร์รองรับโซ่นี่ข้างบนนี่ หนึ่งตัวนะครับ ปุงกีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ บูมอาร์มมีรอยปะหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ ตรงกระบอก นะครับตรงกระบอกนี่ ช่วงโค้งพอดีนะครับ มีรอยปะหนึ่งแผลแล้ว เออ ดินกะแห้งดินกะนี่กันพี่น้องไงทวนทวน อ่าแต่ว่าอาจารย์อนุสรณ์ โอ้เราบ่ปิดกระจกเราบ่ใส่อีโมงบ่ปิดแมสนะครับ อ่ะ แล่นกันร้อยห้าสิบ นะครับเที่ยวหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทนะครับ บ่รวมค่าเกียรติพี่น้อง อันนี้คือดินเจ้าของหน้าเพิ่นเองนะครับ ดินอยู่ใกล้ๆนี่ ลอกเอาบางๆนะครับ รถขุดในตำนานพี่น้อง อยู่ตานี้นี่ มักที่ขีดหนึ่ง เครื่องยนต์ก็ถือว่ายังจำอยู่พี่น้อง ควนบ่มีนะครับ รุ่นนี้ผลิตประเทศญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของนอกของนอกพี่น้องนี่ถือว่าเก้านอกนะครับสำหรับมักที่ตัวนี้ ร้อยยี่สิบ แล่นกันบ่ไกลพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ้งหมองเท่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง โอ้ง่ายๆ เสียทัก อืม อ่ะตามไปเบิ้งเลยพี่น้องนี่ใกล้ๆนี่นะครับ โอ้ แดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อนแดดเอ้ามื้อนี้ นี่แหละครับเพิ่นขยาย คอกงัวออกมานะครับ ประมาณงานกลัวๆนะครับหมองเพิ่นถม ร้อยเก้าห้าครับ เสือทักดั้มซิ่ง บอกเลยว่าทีมงานนี่ รอๆนะครับรอๆกันทั้งนั้นเลย เมื่อนี้ทีมงานก็บ่มาสองสามคันนะครับ เลยมีสามคันนะครับ เพราะว่าแล่นบ่หลายเที่ยวเท่าใดแล้วก็บ่ไกลนะครับ อ่ะมาแล้วครับ เจ้ายักษ์เขียวเอาบอกแม่ <laughs> โอ้คือนักเลงแต่ว่า เออ เออ <laughs> ยืนขวางเลยครับ <laughs> อ่าเพิ่นมีงัวหลายตัวเนาะครับ ประมาณสองร้อยกว่านะครับสองร้อยกว่าเมตรนี่แหละพี่น้องบ่ไกล แต่เก่านี่ลั่นเป็นลั่นครับสำหรับทีมงานเสียปิกนี่ แต่ว่า สภาพถนนนี่ ทั้งแห้งทั้งแกนครับ บ่ได้ฟังละลั่นกันดอกมื้อนี้ เจ้าของที่เพิ่นแจกตัวเองนะครับ เอามาแล้วครับรอๆวาลิดน้อยดัมซิ่ง อ่ะเหลือกันอีกบ่หลายเที่ยวเท่าใดเนาะครับเบิ่งแล้วนี่ช่วงนี้ <laughs> เหลืออีกประมาณสิบกว่าเที่ยวเนาะ เอาเสียทักครับเสียทัก อูหลานกำนันสุดนะครับ เหลือบ่หลายดอกพี่น้องนี่เหลือซ้ำนี่แหละนี่ช่วง หมองเทนะครับมหาคันแท้นี่ งานงานกลัวๆนะครับ อีสุเดกาครับร้อยเก้าห้าแรงมา รอๆกันเลยทีเดียว พักกินข้าวกันบ่เหรอ
ต้องใส่แล้วล่ะ
เนาะ
อ่า
น่าจะกินข้าวเที่ยงมั่งนี่
นี่มันบ่ายแล้ว
เออ
บ่ายกว่าแล้ว
แน่น่าจะกินข้าวแล้วมั่งนี่ว่าท่านกินข้าวเที่ยงกันบ่
ยังยัง
โอ้ น่าจะกินข้าวกับเที่ยงกันซะก่อนนะครับทีมงานเฮา อ่าโชเฟอร์รถดำที่หิวข้าวแล้วเนี่ยเมืองจอดแล้วนี่ นั่น <laughs> อ่ะ พักกันสักก่อนนะครับ
ของนายังไม่ทันกินข้าวเช้าอยู่
เออ เจ้าของนาพ่านกินข้าวเช้าอยู่
จ้า
โอ้ คักแท้เจ้าของนาว่าท่านกินข้าวว่าท่าน
เออ
อ่า กินรอบบ่ายเอา
จ้า
นะครับ
ไปกินแล้วไป
เออกินรอบบ่าย เอาปิดท้ายกัน ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องเดี๋ยวโชเฟอร์เฮากินข้าวกินน้ำกันสักก่อนสำหรับทีมงานรถดำนะครับ อ่ะปิดท้ายด้วยเจ้า เดก้าเสียทักดั้มซิ่งนี่แหละนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อากิจการรุ่งเรืองมั่นคงกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ